สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ้า มื้อนี้ฝนมาหาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ฝนพากินเป็นอ่าเมี่ยงจ้ะ เป็นเมี่ยงเวียดนามนะจ้ะ เป็นอาหารอ่าเพื่อสุขภาพไหม <laughs> อาหารลดความอ้วนนะจ๊ะ ไม่ไม่อ้วนเท่าไหร่ ไม่อ้วนเท่าไหร่ เรื่อยเรื่อยเปื่อย ฝนอ่าแซ่แผ่นแป้งกัน ฝนมีอ่า อันนี้ก็เป็นตัวแหนมเนืองนะจ๊ะ แล้วก็มีกล้วยนะ กระเทียมนะจ๊ะ มะเฟือง แตงกวา แล้วก็พริก พริกซ่อนอยู่ตรงนี้จ้ะ มุมนี้พริก พริกหอม พริกสด พริกเขียว อืม <laughs> แล้วก็มีอ่าผักกาดหอมจ้ะ ขาดบ่ได้คือ กินแหนมเนืองมันต้องมีนะจ๊ะผักแพวคันซั้นมันอ่ารสชาติได้แต่ว่ากินบ่ได้มันก็เหมือนขาดอย่างหนึ่งจ้ะ ขาดผักแพวไปกินแหนมเนืองบ่แซ่บอีหลีเด้อจ้ะ แต่บางคนก็สิบ่กินเนาะว่าก็ได้อ่าจ้ะกินเว้าฝนเว้าดูหลายก็ <laughs> กินแหนมเนืองนำฝนจ้ะอย่าถือสาฝนเด้อจ้ะ นี่แหละฝน <laughs> ขอจิบน้ำก่อนกระหายน้ำจ้ะอากาศมันร้อน อันนี้เป็นน้ำจิ้มแล้วจ้ะมีอันถั่ว มือเลยสิซนแก้วน้ำลม ถั่ว ถั่วป่นจ้ะ ถั่วป่นโรยข้างหน้า มาเด้อจ้า แม่พ่อ พี่ชายพี่สาวนะจ๊ะ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณน้องด้วยนะจ๊ะฝนเอิญรวดเดียวเลยจ้ะ มาจ้ะฝนขออนุญาตห่อเลยปะเนี่ย กินน้ำฝนจ้ะ กินแหนมน้ำฝน อ่า เมี่ยงนะจ๊ะ เมี่ยง เมี่ยงเวียดนาม แผ่นแป้งใส่จ้ะ ตามด้วยแหนมแล้วก็กล้วยนะ กระเทียม อย่างก็มะเฟืองจ้ะ มะเฟืองหรือมะม่วงนะ หางเทือฝนก็เห็นเพิ่นเอามะนาวได้จ้ะ มะนาวใส่กล้วย เอากล้วยสั่นแตงกวา แล้วก็พริกซ่อนอยู่ตรงนี้ ผักแพรวจ้ะ ผักแพรวใส่สองสองยอดไปเลย โอ้ยฝนอื่นน้ำลายฝนมัก มักเมนูแหนมเนืองค่ะแล้วก็ราดจ้ะเคียงเคียงเนาะเคียงมือเลยไปเลยเคียงเจ้าของ <laughs> อืม อันนี้เป็น แหนมเนืองของบ้านสวนนะจ๊ะแจ่วของแจ่วฮ้อนบ้านสวน วางเลยเห็นน้ำจ้ะอืม กระเทียมมะเฟือง แตงกวา กล้วย ขาดยัง ขาดบักพริกจ้ะ ผักแพรวฝนนี่ปลอดสารพิษจ้ะ เบิ่งจากแมงบงกินอันนี้เขาก็ย่านเนาะย่านแมงบงอยู่ทางไหนเขาก็บ่กินมัน <laughs> มาได้จ้ะ ราดเลย ของวีทีก็แซ่บจ้ะวีทีนี่เป็น ร้านที่ฝนโปรดปรานมากแต่ว่าของบ้านสวนก็ อร่อยไม่แพ้กัน กว่าจะจับขึ้นมาได้จ้ะแหนมเนืองฝนตีลังกาลงไปเมื่อกี้นี่ <laughs> มาได้จ้ะอ่ะฝนป้อนอ้าปาก ป้อนเจ้าของคือเก่า แซ่บจ้ะ คำหาบักพริกกันจ้ะปานคำหาสมบัติละฝนเหลียวบ่เห็น <laughs> ผักแพรวมันสิมีรสชาติเผ็ดๆหน่อยๆเลยจ้ะ แต่บ่ได้เผ็ดคือบักพริกเลยจ้ะมันเป็นแค่รสชาติของมันนิดๆ รสชาติของสมุนไพร อืม พริกฝนหาย มาจ้ะ เอิ้นอีกซะก่อน พอพูดอย่างนี้ก็เหงาเลยจ้ะ แต่ว่าฝนนัง อืม ตอนใส่ปากบอก อืม นี่บ่แม่น acting นะจ๊ะ แซ่บอีหลี ฝนอยากสิบอกว่าฝนหิวข้าวแฮงแฮงจ้ะ ทั้งหิวข้าวพร้อมจ้ะ ทั้งมันแซ่บ กินคำใดก็อื้อหือ จริงฝนอยากสิมีคนห่อให้พร้อมนะจ๊ะตอนนี้ บ่ทันใจเจ้าของ <laughs> กินบ่ทันใจเจ้าของจ้ะ อู้ย่อย เดี๋ยวผักแพรวตามทีหลังนะจ๊ะ อืม มื้อนี้ฝนพากินง่ายๆนะ มื้อนี้ฝนน่ะไปข้างนอกมาจ้ะ ก็เลยได้แหนมเนืองมาเนี่ยแหละ ก็เลยแบบกินง่ายๆ พากิน แค่ได้พอได้มาทักทายนะจ๊ะ อืม ใส่พริกสู่คำแล้วจ้ะเผ็ดตาหน่าย เผ็ดๆแล้วมันจั่งแซ่บเนาะ <laughs> มันจั่งได้ฮูฮาดีจ้ะ ผู้ใดที่บ่กินผักเนี่ย ก็สิบ่รู้จักรสชาติของ การห่อแหนมเนืองนะจ๊ะเพราะว่า ผักบ่กินนะจ๊ะมันก็สิขาดรสชาติไปหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันสิได้ กินบ่กินผักก็สิได้กินแต่แหนมนี่เนาะ แซ่บจ้ะ กินเมนูนี้บ่ค่อยกล้ายิ้มปานใด ผักติดฟัน <laughs> เดี๋ยวฝนไปแล้วนะจ๊ะวันนี้ฝนพากินแหนมเนืองจ้ะแล้วก็มาคุยนำนิดนึงนะจ๊ะ พอได้หายคิดถึงขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะขอบคุณที่กดติดตามให้ฝนนะจ๊ะขอบคุณที่ขอเมนูมา เดี๋ยวฝนสิค่อยๆทยอยเฮ็ดอ่าเมนูตามคำขอให้นะจ๊ะ อันใดที่ฝนยังบ่ได้เฮ็ดแล้วขอมาโดนแล้วก็ทวงได้นะจ๊ะว่าฝนเป็นคนทางเทื่อฝนลืมจดฝนว่าสิจดแล้วลืมซะแล้วก็ลืมไปเลยก็มีนะจ๊ะห่าลางเทื่อก็ ประมาณว่าฝนหาวัตถุดิบบ่ได้นะจ๊ะ บางอย่างฝนก็เฮ็ดบ่เป็น <laughs> ไปแล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายค่ะ